ปิดช่อง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Ragnarok Landverse นั่นเอง วันนี้พี่คิมและแก๊งสามช่าประจำดิสของเราจะมาทำอะไรกันนะไปดูกันดีกว่านะครับ
สบาย ได้ 4 อัน หาโอลิ อัน
ได้แค่สามอันครับ
ไปโอลิอันที่หนึ่งอัน แต่ตังค์จะพอไหมมัน700,000แต่ได้3 อัน
7 3 21 พอครับ7
3อัน
3 21
ตังค์หมดพอดี
ตังค์หมดพอดีเลยครับ
อัดคลิปแล้วใช่ไหมพี่
บอกแล้วว่า มันไม่ดีหรอกคอนเทล่า
ตึงตึงต้องลีลาหน่อยให้คนดูดูว่ามันลีลาหน่อย ให้คนดูดูตึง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  ใส่ซาวครับ เดี๋ยวให้พี่ตุ้ยใส่ซาว มา ปิ๊งหนึ่ง หลอดมา
บึ้งระเบิด
นั่งพลักอ่ะได้ยินเสียงนั่งพลักอะพี่พลักอ่ะ <laughs> เสียงดังฟังชัด
เริ่มไหนเข้าเกมไม่ได้ปะ ขออันนึงอ่ะติดอันนึงอ่ะพอเลยใช่ไหม อันเดียวก็พอเลยตีบวกติดยาวๆอยู่แล้วโอลิพี่เยอะ เรียบร้อย สรุปเขาจะมาเล่นเกมนี้หรือเขาจะเลิกเล่นมา
ใคร
ไม่ เอาคลิปไปลงไง จอรู 20 เปอร์
อ๋อ
ผมไม่มีใครเข้าบ้านจอหรอกคนธรรมดา
พี่คิมนี่ไง
ไม่คนธรรมดาคนธรรมดาพี่คิมไม่ใช่คนธรรมดาไอ้พี่
ธรรมดา
พร้อมไหม
อันนึง อันนึง
เฮ้ยติดว่ะ
เฮ้ยสวย
ติดแล้ว
สวย
มาแล้ว
ตีบวกต่อพี่โอลิหมดไหมเดี๋ยวผม้เอาโอลิไปให้เดี๋ยวผมเอาโอลิไปให้
มาแล ว แล้วเย่
อันสุดท้ายพอดีเป๊ะเลย
มันต้อง
โอลิกี่อัน
<laughs> โอ้ยยังเว้ยเหลืออันนึงว่ะ
มาใช่ไหม
เหลืออันหมดของ
ไม่ตังค์หมดของหมดไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้โห
ไปตีบวกพี่300,000ได้อยู่เดี๋ยวผมเอาโอลิไปให้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้ผมทำช่องอัดวิดีโอไงก็ให้เขาเห็นว่าเอออันนี้
เฮ้ยพี่ต้องต่อดิตีบวกต่อแล้วค่อยจบวิดีโอ
โอเค
เดี๋ยวผมเอาโอลิไปให้
บวกต่อเลยล่ะตังค์หมดแล้ว
ไม่โอลิตีบวกถูกพี่
อ๋อ
หมื่นเดียว5,000
เดี๋ยว ประมาณนั้นห้องข้างหน้าพี่ โอลิ
พี่คิมต้องจัดพี่ <laughs> คำนี้ต้องมาแล้วคำนี้ต้องมาแล้วพี่
5 อัน แล้วพี่เอาโอลิเทพมาแล้วใช่ไหม
อ่า
ติดตัวมาแล้วนะ พัดเลยพี่บวก5บวก6บวก7นี่ที่นี่เลยเนี่ย
ซัดมันตรงนี้เลยเนี่ยตีแม่งลงข้างหน้าเลย
ตรงนี้เลยเนี่ยใส่เลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวข้างขวาล่าง ไม่ได้ริมนะตัวที่ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์
ไหนนะขวาล่าง
ซัดเลยนี่เขาตรงเคาน์เตอร์ข้างหน้าพี่ข้างบนหัวพี่อ่ะ
นี่นะ
นั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละ
ใช่แหละพี่
พี่เอากึ่งรูนะเอารูนะพี่เอารูนะอันนั้น
นี่ต้องซัดอ่ะรู นี่ต่อคลิปเลย ถ้าใช่โอลิเทพมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ
ใช้เทพไปเลยเนาะ
100
ใช้เทพมันร้อนแต่เปลืองนะ
<laughs> เราระดับพี่กิมมีคำว่าเปลืองไหมล่ะ
ถ้าพี่คิดไม่โกงเปลืองไม่ก็ยัดเลย100%
เดี๋ยวก็เปิดไข่เพิ่มอยู่แล้ว
ถ้าพี่คิมไม่โกงเปลืองพี่ก็จัดเลย
เพราะว่าอย่าเสี่ยงกับ 95% เลย
พี่เห็นว่าเราบวก4แต่ก็เอาเส้น
95 95มันไม่มีอยู่จริงนะเวท
สำหรับแล็กไม่มีอยู่
ถ้าไม่ร้อยนี่มันไม่
ไปเลย
จริงไงดิ
สบายใจนะแต่พี่คิมเขาดวงดีอยู่เรื่องตีบวกอะ
นี่ นี่ นี่พลังของสุลต่าน
แต่ถ้าสุ่มกาชาแกต้องเป็น
ไปยาว
เฮ้ย
ไปยาว
เหมา
บวก 7
เฮ้ยบวก 7 7 7 เก้
เฮ้ยบวก 7ว่ะ
เค
อ่าหยุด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 ก่อน
ดีกว่าพี่ หยุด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 
หยุดก่อน
หยุดก่อนอานนท์หยุดก่อนอานนท์
เฮ้ยพี่คิม
ต้องไปออฟแล้วป่ะพี่คิม
โขงพี่ พี่ต้องโขงก่อนพี่ถ้าพี่ออฟปุ๊บมันจะโขงไม่ได้
อ่า
ใช้โขงก่อนเออนี่โขงอันหนึ่งพอดีเลย นี่
<laughs>
<laughs> แล้วก็ easy ต่อ <laughs> ดึง
ชิปนะ
ดูชิปคลิกซ้ายแล้วก็
โอเคไปเลย
อี
เฮ้ย
ขิงขิง
เกิน
ขิง
เกิน
ขิง
ของจริง
ขิงจัดอะ
<laughs> ขิง
พี่เจาะรูไอ ออฟตัวนี้พี่ตัว
เรียบร้อยเรียบร้อย
หมวกเนี่ยหมวกไอ หมวกแม่มดอ่ะ ข้างขวาบน
อืม
เออนั่นแหละ
ออฟแม่งตรงเนี้ยเลยอะ
ออฟ ตรงนี้เลย
อืม
ใส่ก่อนต้องใส่ก่อนพี่
ให้ต้องใส่อะพี่ถึงจะออฟได้
อ๋อ
มีคนมานั่งดูด้วย
เอ๊ะเราใส่การ์ดไปเลยไหมหรือยังไม่ต้องใส่ก็ได้
เดี๋ยวไปซื้องูดำมาใส่พี่ถ้าพี่จะฟาร์มจริง
ถ้าบี้จะใส่ฟาร์มก็ใส่ไปเลยงูดำอะ
เอาว่ะเขียนว่าอะไรวะเซนีไหนดูดิไหนใครพิมพ์อะไรมาบ้างไหมพี่ดูข้างซ้ายมันช้อนกัน เราคอมเมนต์ประชาชาติก่อนพี่ค่อยตี
จอยกิวพี่คิม อะไรวะ
ต่อไป ออฟดูพี่ตังพอไหมถ้าไม่พอผมเอาไปให้ พออยู่
พอออฟทีละหมื่นเนี่ย
เฮ้ย
ไหนดูดิ
มีคนเปย์เยอะแยะเลยเปล่ะพี่
โอ้
อืม
ย
อุ้ยอันนี้แหละพี่ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนใส่งูดำเลย
อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดีอันนี้ดี
ใช้ไปก่อน
อันนี้คือจบเลยใช่ไหมจบเลยใช่ไหม
ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน ใช่พี่ใช้ไปก่อน
เฮ้ย ไม่แต่ไอพี่ดีพี่คิมเท่าไหร่อะมันทะลุหรือเปล่า
ไม่อันเก่าก็ ASPD เหมือนกัน
ไหนดูวันเก่าดิพี่คิมจู
เก่า
ไอจู
พี่อะ
อันเก่า
พี่ลองชี้ดู
อันเก่าสาม
ASPD เหมือนกัน3น้อยกว่าน่าจะ109 89นิดนึง
เดี๋ยวค่อยมาสุ่มใหม่ก็ได้ถ้าไม่โอเคลองไปใช้ก่อน
ค่อยมาสุ่มใหม่พี่ใช้ใช้
แต่อันเนี้ย ใช้ได้อยู่พี่อันเนี้ยใช้ได้อยู่
ทีนี้เดี๋ยวใส่งู
ได้ใช้ได้
เดวินั่นคืออะไรอะ
ดำนะ
นี่ไงการงูดำ
ใช้วิเจอร์ยัดเอ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็น
เรื่องของเรื่องไอ้เนี่ยใช่
เดี๋ยวได้สอง เดี๋ยวได้สองงูดำเลยพี่ เอาใหม่
อืม
เฟอร์โน่
เออ ตีไปต่อ
โคตรตึง
นั่นแหละพี่ถูกละ โคตรตึง
อืม
ง่ายจังวะ โอลิเกม7ก้อน ไหนไหนพิมพ์อะไรเนี่ย
นี่
Buy you buy if from marketplace right ใช่ แต่ไปกู
เรียบร้อย Mission Complete นะครับวิดีโอนี้ Mission Complete
คอมพิวจัด
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการลุ้นระทึกสำหรับสมาชิกภายในกิลด์เรานั่นเองนะก็ใครที่อยากจะเล่นก็ลองหาโหลดมาเล่นได้นะครับเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok Landverse นั่นเอง สำหรับวันนี้เราก็ มาบรรยายบรรยากาศคร่าวๆนะสำหรับความสนุกย้อนหลังวันวานนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่อง DaddyKim ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ